วิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับ จะพามาดูฟุตบอลเนชั่นลีกนะครับ คู่ระหว่างนะครับ ฝรั่งเศสปะทะกับโครเอเชียนะครับ เตะกันคืนนี้นะครับ เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับ แม้ว่าจะเป็นการเจอกันระหว่างทีมแชมป์โลกและก็รองแชมป์โลกนะครับ สมัยล่าสุดนะครับก็ตามทีนะครับ แต่ถ้าวัดกันดูจากผลงานในเกมนัดแรกและก็ขุมกำลังตัวผู้เล่นในภาพรวมนะครับ ชุดนี้นะครับ ต้องบอกว่าฝรั่งเศสเองนั้น พวกเขาค่อนข้างดูดีกว่าเยอะนะครับ เพราะว่าโครเอเชียนั้น การขาดหายไปของมิดฟิลด์คู่กลางอย่างโมดริชและก็ราคิติสนะครับ ดูจะส่งผลกระทบให้กับทีมเป็นอย่างมากนะครับ ผมมองว่านะครับเกมนี้นะครับเจ้าบ้านฝรั่งเศสนะครับ น่าจะเปิดบ้านบดเอา สาม แต้มเป็นเกมที่ สอง ได้ติดต่อกันแล้วครับ เอาละครับ ฟันธงนะครับ อยู่ฝรั่งเศส พิชิตชัยครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม แปดแปด Power เว็บดีไม่มีโกง ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง